ท่านรอซูลสอนกล่าวว่า ชาวยะฮูดนั้นจะแตกออกเป็น71พวก70พวกจากพวกเขาเหล่านั้นจะอยู่ในไฟนรก มีพวกเดียวเท่านั้นที่จะได้อยู่ในสวนสวรรค์ นั่นคือพวกที่ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของมูซาสำหรับชาวนอซอรอ พวกเขา นอซอรอจะแตกออกเป็น72พวก71พวกจากพวกเขาเหล่านั้นจะอยู่ในไฟนรก มีพวกเดียวเท่านั้นที่จะได้อยู่ในสวนสวรรค์ นั่นคือพวกที่ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของเขา ก็คือนบีอีสาหรือพระเยซู สำหรับชาวมุสลิม ท่านศาสดากล่าวว่า ประชาชาติของฉัน จะแตกออกเป็น73พวก72พวกจากพวกเขาเหล่านั้นจะอยู่ในไฟนรก มีพวกเดียวที่จะได้อยู่ในสวนสวรรค์นั่นก็คือ พวกที่ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของฉันเวลานี้ คำสั่งเสียของท่านศาสดาได้เผยแผ่ไปทั่วโลกเลยครับ ขอเรียนเชิญ พี่น้องทั้งสามศาสนามาศึกษาด้วยกัน ถ้าท่านยอมรับ ท่านก็จะได้อยู่ในสวนสวรรค์ตามที่ท่านศาสดากล่าวไว้ หะดีษนี้บรรจุอยู่ในหนังสือ ของท่านซูลิมบินเกสอัลฮิลารี ขอเรียนเชิญ พี่น้องทั้งศาสนาไปศึกษาได้เลยครับ